เนี่ยดูที่เพื่อนๆ อ้อยตรงเนี้ย เนี่ยมันมันตายไปหมดแล้ว มันตายไปหมดแล้วแห้งตายเป็นป่าอ้อยตรงนี้เป็นป่าอ้อยแห้งเนี่ย หรือเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนไปหลวงพระบางไปหลวงพระบางเมื่อวันที่เก้ามกราก่อนไปหลวงพระบางเนี่ยรื้อไปได้เนี่ยเกือบหมดแล้ว เนี่ยเกือบหมดแล้ว แล้วก็กะว่าเดี๋ยวกลับจากหลวงพระบางเนี่ยจะรื้อต่อ แต่มันก็จนแล้วจนรอดมาจนป่านนี้จนวันที่สิบกุมภาแล้วยังไม่ได้รื้อต่อเลย แต่วันนี้น่าจะน่าจะต้องได้เลิกแล้วแหละเพราะว่า ตรงนู้นน่ะไอ้กอกิ่งมันเบอรี่แห้งๆอ่ะถ้าไม่เอาออกอ่ะมันจะ ทำให้ไอ้น้ำสปริงเกอร์เนี่ย ไปไม่ได้นะซ่อมสปริงเกอร์ไม่ได้สปริงเกอร์เปิดไม่ได้ ต้นไม้ตรงนี้ก็สงสัยว่า ช่วงนี้ไม่มีน้ำมาเนี่ยมันมันจะตายแล้วล่ะ จำเป็นที่ต้องลงมือแล้วล่ะ เนาะ เอ้า ยังไม่ขยันเท่าไหร่แต่ว่ามันจำเป็นแล้วล่ะวันนี้ก็ต้องลงมือกันแล้ว เนี่ย ไอ้ส่วนที่ทำไปแล้วนี่ก็ พอมันเริ่มเตียนเปิดน้ำสปริงเกอร์มาหญ้าก็ขึ้นพรึบหมดแล้วไม่มียังไม่ได้มานั่งถอนหญ้าเลย เออความขยันมาช้าจังเลยแต่วันนี้ไฟบังคับแล้วล่ะอันนู้นล่ะ เนี่ยจะต้องลุยแล้ว เอาอ้อยมาปลูกไว้ในเหยียบบนยอดอ้อยข้างบ่าไม่รู้เนี่ย เนี่ยอ้อยมา เอาอ้อยมาปลูกใหม่ไว้ น้ำมันไม่ได้สปริงเกอร์มันเสียหมดเราต้องซ่อม ต้องลุยกอเนี้ยออก อ่าก็งานเหนื่อยพอสมควร ใกล้กับต้นมะม่วงมหาชนกงานเหนื่อยแต่ว่ามันไฟบังคับโอ้มีขนุนออกมาอีกลูกนึงด้วย มีขนุน มีเจ้ากระรอกด้วย เออขนุนนี้ขนุนพันธุ์ดีนะต้นเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้ ถ้ามันใหญ่ยังไงจะสุกแล้วค่อยมาทำคลิปให้เพื่อนดูอีกทีแต่ตอนนี้ ต้องลุยตรงนี้ละเอา ลงมือ เสร็จแล้วฮะ เสร็จแล้วคือขั้นตอนที่หนึ่ง เนี่ยแค่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเคลียร์ ไอ้ซากต้นไม้ที่มันล้มแห้งตายตรงนี้ออกไปให้หมดเพื่อไม่ให้ขวาง เส้นทางท่อ ของไอ้น้ำสปริงเกอร์ที่เราจะได้มาเช็คซ่อมสปริงเกอร์ได้ อันนี้แค่ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยยังไม่เรียบร้อยดี เดี๋ยวเสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สองคือต้องมาไอ้ที่เราแหวกแหวกแหวกไอ้ต้นไม้ที่ตายแห้งออกไปนะเอามาวางไว้ริมริมรั้วด้านนี้ ก็ต้องมาเคลียร์ตรงนี้ออกอีกตอนนี้เผาไม่ได้ เพราะว่า ช่วงนี้มันร้อน ต้องเขาประกาศให้ร่วมมือกันลด พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการงดการเผาทุกชนิด ตอนนี้เรายังเผาไม่ได้แต่จริงๆแล้วกิ่งไม้เนี่ยเราเอามาใช้ทำเตาฟืนได้ แต่ว่ากว่าจะหมดเนี่ยมันก็โอ้โหนานถ้าจะให้ไวเคลียร์ตรงนี้ให้ไวก็คือต้องเผา แต่ก็ต้องเว้นช่วงไว้ก่อนรอให้ฝนลงก่อนค่อยเผา แต่ทิ้งไว้นานก็ไม่ดี พอมันเป็นกองเป็นกองเป็นกองไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นกองซากไม้เศษใบไม้นะงูก็เข้าไปไข่หนูก็เข้าไปทำรัง เพราะฉะนั้นเอาไว้นานก็ไม่ได้นั่นคือขั้นตอนที่สองต้องมาเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ตรงริมรั้วที่เราเอาออกไปชั่วคราวเนี่ยขั้นตอนที่สาม ก็ต้องมาเคลียร์ไอ้พื้นนี่อีกเนี่ยพื้นเนี่ยต้นเศษใบไม้ พวกต้นหญ้าต้นอะไรที่เราไม่ต้องการเนี่ยรกไปหมดเลยเนี่ย ก็ต้องมาเคลียร์นี่อีกเนี่ยเต็มไปหมดเลย ต้องมาเคลียร์ที่พื้นเอามาถากตรงนี้หรือถอนเนี่ย อันนี้เป็นขั้นตอนที่สามกว่ามันจะเกลี้ยง โอ้เหนื่อยนี่แค่ขั้นตอนที่หนึ่งอะหายใจจะไม่ทัน ได้เหงื่อปิ๊บใหญ่ๆเลยโอ้ โอ้ยืนจะหายใจไม่ทันต้องนั่ง แล้วไปนั่งพักร่มมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วค่อยยังเอ่อค่อย โล่งขึ้นหน่อยแล้วค่อยออกมาทำถ่ายคลิปต่อเนี่ย โอ้ย มันได้เหงื่อดีจริงเพื่อนเอ้ยเจ้าตู่เจ้าหมายเจ้าตุ๋ย เอ่อพิชิตธานิน ใครกันเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนผู้หญิงใครวะปริศนาแสงดา เกวลิน โอ้โห เนี่ยมันสุดยอดนี่แค่หน่อยเดียวนะเนี่ยนี่ถ้าจ้างเขานะ ถ้าจ้างเขาเนี่ยเนี่ยป่านนี้มันเสร็จไปนานแล้ว เออเราว่าเออเงินเดือนเราน้อยเราไม่จ้างไว้ค่อยๆทำเองออกกำลังโอ้โหออกกำลังก็หน่อยเดียวจะเหงื่อเป็นปี๊บ เออเดี๋ยว พักเขายังชั่วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวมา ซ่อมไอ้ท่อสปริงเกอร์กัน เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งซ่อมสปริงเกอร์เสร็จแล้วจะมาทำคลิปให้ดูว่า มันเป็นยังไงซ่อมเสร็จแล้วอะอ่ะ คุณคุณนายที่บ้านเขาก็มาช่วย เขาก็มาช่วยมารดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ย เนี่ยเมื่อกี้เราไปไปเลื้อยเสร็จต้นไม้แห้งตายตรงตรงในดงอ้อย คุณนายก็มาช่วยรดน้ำให้ เดี๋ยวรอคุณนายรดน้ำเสร็จก็จะต้องไปซ่อมสปริงเกอร์ เสร็จแล้วเพื่อนๆเรียบร้อย นี่เอาล้มโอ้เดี๋ยวต้องไปเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวหมายบอกว่าเสร็จแล้วงานไม่เสร็จแล้วต้องแก้ไขอีกหน่อยละนู่น สาม สามการสปริงเกอร์แถบนู้นล้มแล้วดินมันเปียกเดี๋ยวเอาหลักไปต่อก่อน เอาละเพื่อนเสร็จแล้วครับ คราวนี้น่าจะโอเคนะ ตอกหลักแล้ว น่าจะไม่ล้มแล้วล่ะเราไปดูว่าตอนนี้ห้าหัวสปริงเกอร์เนี่ยน้ำมันจะ ยังไงเนี่ยมาได้มาถึง เนี่ยมาเกือบถึงที่ยืนเนี่ยนะเอาไปใกล้ๆแล้วกันเผื่อไม่เห็นน้ำ เดี๋ยวน้ำเข้ากล้องแล้วถ่ายสูงๆหน่อยเนี่ย น้ำมันจะออกมาประมาณนี้ นี่อันที่หนึ่ง น้ำกระเด็นมาโดน มาถึงนี่เลยต้นส้มในกระถางอ้อย เนี่ยออกนอกแนวอีกแนวที่เราไม่ต้องการมันก็ไปนี่ไอหัวที่สอง เนี่ยแนวอ้อยอ้อยที่ปลูกใหม่เนี่ยได้แล้วจะได้น้ำแล้ว ไม่งั้นมันตายหมดแน่ หัวที่สาม เอ๊ะอันนี้มันเป็นยังไงอะ อะไรไปอุดหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแก้หัวที่สามน่าจะมีการอุดตันแล้วล่ะ เอาหัวที่สี่ หัวที่สี่หัวที่ห้า หัวที่ห้าหัวที่ห้านี่ก็ท้ายมีขนุน หัวที่ห้านี่ก็จะได้ขนุนต้นนี้ เรามีลูกเลยพันธุ์ดีซะด้วยยังหาป้ายไม่เจอเดี๋ยวว่างค่อยมาหา ครับอันนี้คือเนี่ยบริเวณนี้นี่คือสปริงเกอร์แถวทิศใต้สุดเดี๋ยวมีแถวนู้นต้องสลับกันเปิดน้ำมันไม่แรง แถวนู้นจะได้อ้อยแล้วก็มะม่วงมหาชนกด้วย โอเคนะครับเดี๋ยวซ่อม หัวที่สามก็ ฮะเล่าให้เพื่อนฟังอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย นะดูดิไม่จ้างเขามาทำเองเหนื่อยชะมัดเลย เนี่ยแล้วก็ นี่ดูที่เนี่ยครึ่งวันแล้ว งานชิ้นเดียวยังไม่เสร็จเลยนี่ถ้าจ้างเขาเสร็จไปนานเนแล้ว แต่ก็ถือว่าออกกำลังนะทำไปเรื่อยแต่โอ้โหวันนี้เหงื่อเป็นปี๊บ เฮ้ยเหนื่อยชะมัดญาติเลย โอเคก็ เอาลาเพื่อนไปแค่นี้แล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้ายังมีงานอีกเยอะเลยในไร่เนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยเล่าให้ฟัง สวัสดีครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขออกกำลังร่างกายสู้โควิดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ